ถึงเวลาแล้ว รถไฟฟ้า MG รุ่นประหยัดในที่สุดก็วิ่งได้เกิน 500 กิโลเมตร คนไทยจ่อได้ใช้ราคาไม่ถึงล้านบาท MG เปิดแนวรบกับตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอย่างจริงจังเมืองไทย ทั้งรถยนต์ plug-in Hybrid และ battery EV ซึ่งล่าสุดพวกเขาได้เปิดตัว MG EP หรือในตลาดโลกเขาเรียกว่า mg 5 Wagon EV มาพร้อมจุดขายคือเป็นรถไฟฟ้าที่พยายามสร้างมาตรฐานใหม่ ราคาไม่ถึง 1 ล้านบาท แต่ได้รถไฟฟ้าที่มีขนาดตัวถังใหญ่เพียงพอแล้ว เพียงแต่ว่ากระแสตอบรับของรถคันนี้ดูเรื่อยๆ เอื่อยๆ อาจจะเนื่องจากหน้าตาของรถมันดูเรียบร้อยไม่ถูกจริตคนไทยเท่าไหร่นัก แล้วก็ mg zs ev ก็แอบมีการหั่นราคาจำหน่ายในบางดีลเลอร์ด้วย ทำให้มันเกิดการแข่งขันกันเองระหว่าง MG ด้วยกัน แต่อย่างไรก็ตาม SAIC ต้นสังกัดของ MG ในประเทศจีนก็จัดว่าเป็นบริษัทที่พยายามอัปเกรดตัวสินค้าที่กว่าค่ายรถญี่ปุ่นมาก ก็ทำให้ MG EP รุ่นปี 2021 ต้องปรับปรุงประสิทธิภาพให้เหมาะสมกับการแข่งขันมากยิ่งขึ้น ล่าสุด MG EP ในประเทศจีน ที่มีจำหน่ายในชื่อว่า roewe ei5 Wagon รุ่นปี 2021 ได้มีการปรับขนาดแบตเตอรี่เป็น 61.1 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับระยะทางวิ่งสูงสุดถึง 501 กิโลเมตร ในทุกรุ่นย่อย จากเดิมที่วิ่งได้แค่ 400 กิโลเมตรกว่า ไม่ว่าคุณจะซื้อราคาถูกหรือแพง คุณก็วิ่งได้ถึง 501 กิโลเมตร จะต่างกันแค่เพียงออปชั่น หรืออุปกรณ์มาตรฐานตามราคาจำหน่ายของมันเท่านั้น และไฮไลท์สำคัญคือ หากรถวิ่งด้วยความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างสม่ำเสมอ จะมีระยะทางวิ่งสูงสุดถึง 640 กิโลเมตร กันเลยทีเดียว เหมาะสำหรับคนที่ขับอืดๆช้าๆ ก็คุ้มเลย แต่ที่น่าสนใจสุดๆ ก็คือ การอัปเกรดขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าจากเดิมที่แรง 163 แรงม้า จูนอัพใหม่เป็น 181 แรงม้า แรงบิดนั้นเดิมคือ 260 นิวตันเมตร ก็อัพเป็น 280 นิวตันเมตร ทำความเร็วสูงสุด 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็ว 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ 8.8 วินาที สำหรับสเปครุ่นล่างสุดในตลาดจีน เขาให้ออปชันมาเรียกว่าไม่แตกต่างจาก mg EP ในไทยมากนัก แต่ที่เราลุ้นกันก็คือ mg EP ล็อตนำเข้าถัดไป จะได้สเปคอัปเกรดนี้หรือไม่ เพราะในตลาดจีนซึ่งเป็นฐานส่งออกใหญ่ก็ได้อัปเกรดแล้ว ตลาดต่างประเทศก็สมควรจะต้องอัปเกรดตามตลาดจีนด้วยเช่นกัน เพื่อให้ทันสถานการณ์บ้างจะเป็นไรไปเนาะ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ